มาอัปเดตร้านในตำนานอย่าง villa barali กันค่ะ ตอนนี้ปรับราคาแล้วนะ จากทุกจาน ยี่สิบห้า บาทตอนนี้เป็นทุกจาน
ตอน
สามสิบห้า บาทนะคะ ร้านเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ในปั๊มเด้อ ถามเจ้าของร้านเขาบอกตอนนี้มีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ความอร่อยแล้วก็รายการอาหารเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะของโปคนเดียวก็ขอสั่งสักสองรายการหน่อยแล้วกัน
ครั้ง มา
ในรีวิวเยอะมากเขาบอกว่าให้กินคาโบนาร่ากับโป๊ะแตก ใจอ่ะก็อยากกินต้มยำปลาทูนะ แต่มันเลือกได้อย่างเดียวไหมเครื่องดื่มอ่ะผมก็ออเดอร์เป็นน้ำส้มนะสี่ตักเนี่ยเขาจะคิดในราคา
ส่วน
ยี่สิบ บาท แต่เจ้าของร้านแอบใจดีบอกน้องตักไปเลยห้าตัก จริงๆอ่ะผมอยากกินหลายอย่างเลย อย่างแบบผัดกระเฉดคนสั่งเยอะๆในคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเกี๊ยวต้ม
เห็น
แล้วก็ข้าวผัดกุ้งกับปูเนาะ คิดว่ารอบหน้าผมก็คงมาอีกค่ะ วันนี้ก็หมดค่าเสียหายไปประมาณ เก้าสิบ บาทเอง ได้เครื่องดื่มแล้วก็อาหารสองรายการ บรรยากาศที่ร้านเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยกว้างมากที่โป่งมาเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะคะ
ที่
คนไม่ค่อยเยอะ สั่งไม่ถึง ห้า นาทีสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็มาแล้ว ส่วนตัวปริมาณโป่งว่าค่อนข้างเหมาะกับราคานะคะ ไม่ได้เยอะเกินเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป คาโบนาร่าเนื้อครีมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบแนวออกแตกมันหน่อยเนาะ ไทยเนี่ยก็ให้มาจุกๆ ก็ถือว่าอร่อยเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเส้นไม่ค่อยมีแต่ซอสนี่เต็มที่มากๆเลยส่วนโป๊แตกนั้นป่งก็สั่งมากินเล่นๆนะคะ
ส่วน
จนเจ้าของร้านถามว่าไม่เอาข้าวหรอคะเข้าใจว่าแกรสชาติแบบมันเข้มข้นมาก
มา
เรียกว่าสมุนไพรเนี่ยครอบคลุมจานเลยค่ะ แตกเนี่ยก็จะมีหอยมาให้ประมาณ ห้าหก ตัวนะคะ ที่เห็นเป็นก้อนๆน่ะก็จะเป็นหมูสับ น่าจะเป็นหมูสับชุบไข่หรือเปล่าป่งไม่แน่ใจใดๆคือรสชาติป่งชอบมาก
ได้
วันนี้มาคนเดียวกินสองจานก็ถือว่าอิ่มมากๆเลยนะ